Bro, we met Talon Primmie, bro.
เหี้ย
Oh, Primmie, I am big fan, bro.
โอ้ we have three <laughs> three Talon player เลยด้วย ห้ามแพ้ด้วย สภาพชื่อคลิปไอ้เหี้ยหำตุงหำโด เจอ Primmie ใน rank rank Silver ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยมันมีตัวเล่น mid ตัวหนึ่ง
One minute.
Spike planted.
โอ้โห Skye fifty
เฮ้ยเราเจอฝั่งตรงข้ามเป็น เค ดีอ่ะน้องเล่นเราเจอแฟนของรีเทนด้วย
ไปแต่ Primmie เราเอาอยู่นะ
เอาเยอะเลยเดี๋ยวอีวี่อยู่คนเดียว
กูโดน flash Phoenix กูโดน flash Skye ไอ้เหี้ยดีกูยิง Phoenix แตก ต้องรอ retake ว่ะ อือฮึอืม
Spike down A. One enemy remaining.
น้องเล่นมันโลมันโลมากมันโลมากกูโดนหัวแล้วโดนตัวไปนัดหนึ่ง
Plus a bit.
เดี๋ยว
เดทูโลโลโลโซโล เนี่ยเขาบอกว่าโซโลไม่ใช่เพื่อนร้องเพลงจักรยานสีแดงขึ้นมาตลกเลยนะเอง
อันนั้นโลโซไอ้เหี้ยห้าสองนะน้องพิมพ์เหี้ยตัวจริงว่ะมีตัวเล่น mid อยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้น้องเล่นไหลไม่ได้
Spike planted.
สองสองตัวตรงนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ารู้ว่ามีข้างล่างตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เฮ้ย Primmie กูเอาจัด เฮ้ย
Left.
น้องเล่นยิงวอลแล้วน้องเล่นสโมกไปน่าจะง่ายสุดแล้วยิงวอลเอ้ยฟันเอาก็ได้เพื่อนเยอะเกียบเรา
โอ้ Primmie so good why you not skim
ไม่ ไปซื้อเกมวิ่งแชร์จนหมดไงจนไม่มีตังค์ซื้อ skin
จะเป็นตัวจริงแบบมาแล้วแบบเชี่ยพี่ผมเจอแบบ Talon สองคนใน rank อะโคตรเท่ ชื่อ Talon หำโดกับ Talon หำตั้งไงเอาเอลโบ
Two elbow.
One enemy remaining.
ดู Primmie ดิดู Primmie ดิเชื่อ
Lalo.
แต่มัน
เฮีย Primmie Silver เฮีย
เขาซื้อไอดีใหม่มาเขาทำคอนเทนต์อยู่ไงน้องเล่น
อ๋อ คอนเทนต์หาผู้เล่นใน rank Silver อย่างเงี้ยดูมหาเทพกูดิ เอาแล้ว Primmie โชว์ Primmie กู
ต่อได้
จะหำโดเอาให้
จริงเราเป็น ทารอนอะคาเดมี่สองไปน้องเล่น
My turn.
น้องเล่นถ้ามันยิงประตูบอกกูด้วยนะ
โอ้ยช่วยกูเออ ดีมากโอ้ยโอ้ยตากู เฮ้ยเฮ้ยไปตก
Spike down mid.
เหี้ยอะไร
One enemy remaining.
นี่มันวิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ย
Still in sight. Spike planted. Line them up! I'm going in! Still in sight.
No peeking.
ตกใจหมดเฮ้ย
One enemy remaining. My ult ready.
I've got your trail.
<laughs>
Dropping
Fall back here.
มีครับแล้ว
Still in sight. Still in sight. Shoot.
I've got your trail.
Reloading.
Spike planted.
Two city, last two city.
โอ้ยชิบหายแล้ว
You will not kill my.
One enemy remaining.
Right side, right side.
You did your best.
อุ้ยเกือบแตก
Enough.
เอโรแฟต กูรู้กูรู้นะกูรู้นะไอ้เหี้ย กูรู้นะ
ไอ้เหี้ยมัน smoke อะไรของมันวะ
Launching thorns.
เหี้ยมัน smoke ให้ทีมเราน้องพี่
เอาไงเดี๋ยวกูส่ง Wingman ไปให้
แป๊บนึงกูคันจมูก แปดโดนหน้ากูน้องพี่
One enemy remaining.
กูว่าอะไร ใช่
Let you think about that one, all right?
รอบสุดท้ายแล้ว มีดันมิดอีกอะ
เดี๋ยวไม่
Nice and slow now. Dropping smokes.
Don't miss me too much.
อู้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 เฮ้ย
One enemy remaining.
โอ
Don't get back up, sweetheart.
เออ
้
Attackers win.
เชีย
แค่จอดไอ้กีพีอะไรเลย
สามทารอนวะ
เรายังจูนไม่ติดไงก็เลยได้ไม่ใช่แต่เราให้ผู้เล่นทางบ้านแบกแล้วนะเป็น
Primmie โกสะไม่เราเป็นตัวจ่ายของไงน้องพิมพ์
โนนเกม
เรื่องปกติแล้วก็ปล่อยเขายิงกันไปไม่น้องพิมพ์เฮ้ยแล้วเราที่ดีที่สุดคือเราปืนพกไอ้เหี้ยกูนี่แม่งเทพเจ้าปืนพกจริงๆ